เมื่อก่อน พี่มึนๆไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ น่าจะเพราะความเครียด จนเผลอละเลยความรู้สึกบางอย่างไป
วันนี้มันวันอะไร มีแต่คนหาเรื่อง เจ้าพี่
ทำไมเอื้อยดูไม่เสียใจเลย ที่ต้นโพเงินต้นโพทองของแม่เอื้อยเหี่ยวเฉาลง
เอ้ยต้องเสียใจอยู่แล้ว จะมาเสด็จถามเอาอะไรตอนนี้เพคะ แย่เหรอ ยาหมด
เมื่อก่อน พี่มึนๆไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ น่าจะเพราะความเครียด จนเผลอละเลยความรู้สึกบางอย่างไป อีกอย่าง พี่เริ่มมองชัดขึ้น พี่อยู่กับเจ้ามาตลอด พี่ไม่เคยเห็นน้ำตาเจ้าเลยสักหยด ต้นโพนั่น เป็นของแม่เจ้าที่เจ้ารักมากที่สุด จู่ๆก็เหี่ยวเฉาลง ท่านขนิษฐาล่ะ หายไปแบบเงียบๆ ทั้งที่เคยใกล้ชิดกับเจ้ามากที่สุด
แม่ไปเที่ยวน่ะเพคะ
ฮะ เที่ยว
แม่ก็เห็นว่าเอื้อยอยู่สบายมีเจ้าพี่อยู่ แม่ก็เลยบอกว่า ขอลาไปเที่ยวสักพักนะเพคะ
พี่ว่ามันแปลกๆนะ มันแปลกๆนะ พี่ว่า หรือว่า เจ้าคือ
องค์เหนือหัว พระมเหสีเพคะ เพคะ ต้นโพเงินโพทองกลับมางดงามดั่งเคยแล้วเพคะ
จริงเหรอ
แม่แค่ไปเที่ยวแป๊บเดียวเอง เจ้าพี่น่ะทำเป็นกระต่ายตื่นตูมไปได้นะเพคะ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง